ทุกท่านครับ ก็ เป็นปีหนึ่งที่ผมได้มานั่งแล้วก็นำเสนอข้อมูลให้กับท่านนะฮะเคยมาครั้งหนึ่งตอนประกาศใช้มาตราร้อยสำหรับผู้บริหารท้องถิ่นและรองผู้บริหารท้องถิ่นตอนนั้นนะครับซึ่งประกาศนี้ก็ยังมีผลบังคับใช้อยู่นะครับ แต่ว่าบังเอิญไม่ค่อย มีคดีเท่าไหร่ เพราะว่ารัฐธรรมนูญปีห้าสิบที่ถูกยกเลิกไปเนี่ย แม้ผู้บริหารไปเป็นแค่หุ้นส่วนผู้จัดการเป็นกรรมการบริษัทเนี่ย ที่ตั้งอยู่ในเขตที่ตัวเองก็โดนแล้วใช่ไหมครับตามรัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยหกสิบเจ็ดก็พ้นไปหลายคนเป็นร้อยอ่ะนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนั้นเนี่ยก็ถูกยกเลิกไป ซึ่งตรงนี้นะฮะ พอมาพูดถึงเรื่องเอ่อ ความโปร่งใสปลอดทุจริตซึ่งเป็นหัวข้อที่เราคุยกันในวันนี้เนี่ย สาระหลักที่เป็นปัญหาสำหรับบ้านเมืองเราก็คือว่าพูดว่าทุจริตเนี่ยแต่ถามว่าเข้าใจตรงกันไหม เรื่องนี้นะเป็นเป็นปัญหาสำคัญสำหรับสังคมไทยมากนะครับ ดูเหมือนเข้าใจแต่ไม่เข้าใจ และบังเอิญทุจริตต่อหน้าที่มันไม่ได้เข้าใจง่ายๆแบบลักวิ่งชิงปล้นฆ่าคนตาย นะครับ มีนายกอบต.แห่งหนึ่งทางภาคอีสานอยู่จังหวัดนครพนม จ่ายเงินโบนัสให้ลูกน้องสี่เดือน พอจ่ายเสร็จก็บอกขอสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหมบอกปลัด อันนี้เราพูดเรื่องจริงเป็นในคำพิพากษานะครับ ปลัดก็ไม่กล้าเรียกบอกท่านท่านนายกจัดประชุมเองนะครับ ก็จัดประชุมฮะ แล้วเจรจาต่อรองกันที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่านนายก บอกว่าแหมทุกคนก็สมัครใจให้ท่านยินดีให้ท่านนะครับไม่ได้บังคับขู่เข็นเป็นการที่ทุกคนสมัครใจขอให้ท่านปลัดจดรายงานการประชุม อันนี้เรื่องจริงนะฮะ ท่านนายกสั่งให้ปลัดจดรายงานการประชุมเงินโบนัสที่แบ่งมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้แค่สองสามหมื่นกว่าบาทครับ เขาก็มีร้องที่ปปชปปชก็ส่งฟ้องที่ศาล นะฮะ โอ้โหสามหมื่นกว่าบาทโดนไปสองปีหกเดือนครับจริงๆโทษรับสินบนโทษถึงประหารชีวิตนะครับท่านนายกท่านยังไม่รู้ว่าไอ้ทุจริตคืออะไรฮะ อันนี้คือปัญหาสำคัญนะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยคำพิพากษาใหม่ๆสดๆแม้กระทั่งเราเป็นผู้นักกฎหมายด้วยกันเนี่ย การที่มีส่วนได้เสียปปชชี้มูลนายก เทศมนตรี เทศบาลตำบลแห่งหนึ่ง ที่ จังหวัดกระบี่ ยู ที ไอ ที สองห้า นะฮะ เดี๋ยวจะมีเมื่อกี้ผมเปิดดูอยู่นะครับเพราะว่าผมเอามาด้วย ที่ เทศบาลตำบลเหนือคลอง นะครับอันนี้ท่านเป็นอดีตนายกไปแล้ว ท่านก็ไปซื้อน้ำมันให้เทศบาลไปซื้อน้ำมันที่ปั๊มของท่านหกสิบหกกรัมเขาเรียกว่าหกสิบหกฎีกาเวลาเบิก นะฮะ ราคาก็เหมือนชาวบ้านทั่วไปจริงๆแล้วมันก็ผิดพรบเทศบาลอยู่แล้วใช่ไหมเขามีส่วนได้เสีย ซึ่งถ้าฎีกาเดิมเมื่อปีสามห้านั้นน่ะ ศาลฎีกาเคยพิพากษาลักษณะกรณีเช่นนี้จะไม่เข้าองค์ประกอบของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสอง เพราะว่ามันไม่แพงนะท่านท่านท่านมือกฎหมายของเทศบาลนั่งอยู่นี่ เทศบาลอัยการสูงสุดสั่งไม่ฟ้อง ตั้งคณะทำงานร่วมกัน นะครับทางปปชส่งผมเป็นหัวหน้าคณะ ทางสำนักงานอัยการสูงสุดส่งอัยการผู้เชี่ยวชาญมาอัยการอาวุโสที่เกษียณแล้วแต่ไม่เกษียณแล้วแต่มารับราชการต่อสู้กันฮะ ข้อเท็จจริงฟังอันเดียวกันเลยนะครับว่า นายกซื้อจริง ถูกกว่าที่อื่นด้วย นะราคาท้องตลาดไม่แพงกว่าที่อื่นมันไม่เข้าองค์ประกอบตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองตามที่ฎีกาปีสามห้า ผมบอกท่านครับ ฎีกาปีสามห้าตอนนั้น กฎหมายเทศบาลยังไม่ห้าม นายกเข้ามีส่วนได้เสีย สถานการณ์ทางกฎหมายเปลี่ยนไปครับ อัยการไม่ฟ้องตามกฎหมายปปชฟ้องเองครับ แล้วฟ้องที่ศาลจังหวัดกระบี่ การฟ้องของปปช ใช้ระบบไต่สวนไม่ใช่กล่าวหาคือหน้าที่ซักถามพยานนั้นเป็นหน้าที่ของศาลไม่ใช่โจทก์หรือทนายที่จะต้องเอาพยานหลักฐานมาแสดงและศาลนั่งอยู่เฉยๆอันนี้เป็นระบบไต่สวน นะครับ ถามคำเดียวว่าจำเลยรับไหมว่าซื้อรับก็ข้อที่จริงท่านมันก็ ศาลลงโทษครับ นี่คือสิ่งใหม่นะครับ คือการซื้อของที่ตัวเองนึกว่าจะพ้นจากตำแหน่งดีๆเดี๋ยวนี้มีคุกแถมตั้งแต่ปีคำพิพากษาปีห้าหกเป็นต้นมานะครับอันนี้คือสิ่งที่ข้อมูลที่บริเวณให้ท่านเพราะฉะนั้น ปีสองปีที่ประมาณสองปีที่ผ่านมาที่ผมมาพูดมาตราร้อยวันนี้เราก็มีข้อเท็จจริงใหม่ๆที่จะต้องนำมาเสนอท่านนอกจากการที่ว่า เทศบาล จัดซื้อจัดจ้างตั้งแต่วงเงิน หนึ่งแสน บาทขึ้นไปท่านจะต้อง ทำราคากลางหรือราคาอิง ว่าการคิดจากนั้นเนี่ย ทำอย่างไร ท่านคิดว่า ดิน คิวละห้าร้อยบาทเนี่ยท่านมีฐานคิดมาจากไหนไม่ใช่คิดเอาเอง แล้วก็คิดแล้วก็คำนวณโชว์ครับ ลงในระบบอิเล็กทรอนิกส์ให้ประชาชนตรวจดูได้ ถ้าใครไม่ทำอาจจะต้องถอดถอนได้นี่คือสิ่งที่ปรากฏขึ้นและทุกหน่วยงานก็ทำกันหมดอันนี้เป็นข้อเท็จจริงที่ผมต้องมาเรียนข้อเท็จจริงนอกจากใหม่กว่ามาตราร้อยนะครับท่านนะฮะ ประเด็นที่สองนะครับ ถ้าวงเงินตั้งแต่สองล้านบาทขึ้นไปใน ที โอ อาร์ ของท่านหรือประกาศที่จะให้มาเป็นคู่สัญญาท่านจงบอกบริษัท นะฮะที่เข้ามาเป็นคู่สัญญานั้นเนี่ย จะต้องเวลารับเงินไปจากท่านเขาจะต้องทำบัญชีรับจ่าย ว่าเงินสองล้านบาทหรือห้าล้านบาทที่รับไปนั้นเขาไปจ่ายเป็นค่าอะไรมั่ง เสร็จแล้วเวลาสิ้นปีเขาจะต้องทำบัญชีรับจ่ายของโครงการเสนอให้สรรพากรตรวจพร้อมกับงดบุญ ถ้าใครเอกชนคนไหนไม่ทำ นะครับเอกชนคนไหนไม่ทำเขาจะห้ามเข้าเป็นคู่สัญญาเหมือนว่า เป็นผู้ทิ้งงานนะอันนี้เป็นประเด็นที่ถูกบังคับเราเวลาเราประกาศเราต้องมีเงื่อนไขตรงนี้ นะครับ นี่ฮะคือมาตรการที่เราพยายามจะมาแก้ไขในเรื่องความ ทุจริตแต่ถามว่าเราพยายามออกกฎหมายมามากมาย ปัญหาการทุจริตเราดีขึ้นไหม มันก็ไม่ดีขึ้นเพราะอะไรครับ เพราะการทุจริตเป็นพฤติกรรมนะครับ นะเป็นพฤติกรรมผิดหรือไม่ผิดอยู่ที่กายกรรมไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่มโนกรรมนะฮะกายกรรมการกระทำ กระทำ ยักยอกทรัพย์นะอย่างนี้เป็นต้นรับสินบนสินบนก็ท่านก็ยังไม่เข้าใจนะฮะไม่ใช่เฉพาะท่าน นายกอบตที่นครพนมนะครับแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับ ยังตอบปปชเลยนะครับว่าเงินที่ผู้ประกอบการให้กับตำรวจแล้วก็เอาเงินตอนนั้นไปจ่ายเป็นเบี้ยเลี้ยงพิเศษตำรวจให้แล้วให้ตำรวจไปเป็นไปให้บริการตอบแทนนั้นถือว่าเป็นเงินบริจาค คนตอบคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่ปปชบอกไม่ใช่การบริจาคก็คือการให้เฉยๆไม่ต้องมีเงื่อนไขต่างตอบแทนนั่นคือการบริจาคถ้ามีเงื่อนไขต่างตอบแทนแล้วไม่ใช่บริจาคมันคือสินบน ผู้การตำรวจน้ำก็ต้องออกจากราชการเห็นไหมครับขึ้นศาลหนึ่งสี่เก้าประหาร มันเกิดอะไรขึ้นที่วิเคราะห์ตรงนี้เพราะว่าอะไรครับ การจะเข้าใจเรื่องทุจริตโดยเฉพาะทุจริตต่อหน้าที่นั้นมันไม่สามารถเข้าใจได้โดยสัญชาตญาณนะครับอย่างที่ผมเรียนนะครับ มองปุ๊บมันไม่เห็นเหมือนคนกระชากสร้อยมันไม่เหมือนคนฆ่าคนตาย แต่มองแล้ว คนที่มองจะเข้าใจได้นั้นจะต้องคิดครับ แล้ววิธีคิดนั้นจะต้องคิดอยู่บนของคิดของรัฐสมัยใหม่ อ่าอันนี้มาอีกแล้วรัฐสมัยใหม่ Modern State รัฐสมัยใหม่ รัฐจารีต ต้องถามว่ารัฐจารีตกับรัฐสมัยใหม่มันต่างกันอย่างไรจริงๆรัฐสมัยใหม่เปิดขึ้นไม่รู้ไม่กี่ร้อยปีนี้นะครับ เพราะแต่รัฐจารีตต้องเข้าใจนะครับว่าเป็นคำกล่าวที่พูดชัดก็คือพระเจ้าหลุยส์ที่สี่บอกว่าข้าคือรัฐ ถ้าใครเรียนกฎหมายปกครองนะฮะจะต้องเรียนเรื่องนี้ก่อน ข้าคือรัฐ รัฐคือประมุขแต่ปัจจุบันไม่ใช่ใช่ไหมครับ รัฐเป็นองค์ประกอบของประชากรดินแดนอำนาจไตรรัฐบาลที่เรียนนี่คือรัฐสมัยใหม่รัฐเป็นนิติบุคคลมหาชนในระหว่างกฎหมายระหว่างประเทศ เป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดขึ้นว่าเป็นรัฐ เหมือนเทศบาลฮะเทศบาลอยู่ตรงไหนเขตอยู่ตรงไหนเพราะกฎหมายกำหนด แล้วหน้าที่เป็นอย่างไรกฎหมายกำหนดเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นไม่สามารถมันไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินี่คือสิ่งที่เราต้องคิด เพราะฉะนั้นถ้าคนเรายังไปกรอบติดความคิดแบบเดิมครับจะไม่ได้สามารถเข้าใจเรื่อง conflict of interest ได้เลย นายกข้าราชการท้องถิ่นมาที่อบต.เอารถตัวเองมาเอาน้ำเทศบาลหรือใครต้องมาล้างรถตัวเองก็ไม่มีความรู้สึกผิดครับ เพราะโปรแกรมมันเป็นโปรแกรมแบบเดิมมันไม่ใช่โปรแกรมที่เป็นสมัยใหม่ถ้าสมัยใหม่เขาจะไม่ทำ เพราะเขารู้ว่ามันเป็นประโยชน์ทับซ้อน นี่คือปัญหาของสังคมเราว่าทำไมเราพยายามแก้ไขปัญหาทุจริตแต่มันไม่สามารถที่ทำได้เพราะมันอยู่ที่วิธีคิดของคนที่ มันไม่สามารถที่จะก้าวทัน การเปลี่ยนแปลงทางกฎหมายหรือโลกได้ เหมือนการร่างรัฐธรรมนูญร่างมาเกือบฉบับที่ยี่สิบแล้วถามว่าดีไหมดีครับ ในโลกนี้มีองค์กรอะไรดีๆเอามาหมดครับแต่ถามว่าบังคับใช้ได้ไหมก็ต้องฉีกทิ้ง เพราะอะไรครับ เพราะคุณภาพของคนมันไม่ถึงระบบกฎหมายที่นำมาใช้ อันนี้ก็อีกนะครับ ขอให้ร่างดีเท่าไหร่ครับแต่ถ้าคนยังคิดแบบเดิมไม่เปลี่ยนวิธีคิด ก็ไม่มีประโยชน์อะไรครับ เพราะเราก็อยู่แบบเดิมคอร์รัปชันก็อยู่แบบเดิมอาจจะหนักขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนี่คือปัญหาที่ผมอยากจะเรียนให้ท่านผู้บริหารและก็พนักงานท้องถิ่นนะครับที่ต้องรู้นะครับว่าสิ่งแรกที่มาทำงานผมต้องเรียนนะครับว่าเราไม่ใช่วิธีไม่ใช้วิธีคิดแบบชาวบ้านธรรมดานี่คือเป็นปัญหามาก นักธุรกิจเข้ามาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วใช้วิธีคิดของนักธุรกิจมีปัญหา นะครับ เพราะอะไรครับ เพราะธุรกิจนั้นแสวงหากำไร แต่หน่วยงานของรัฐนั้นรักษาประโยชน์ส่วนรวมเห็นไหมครับแค่ concept แรกก็ผิดแล้ว เพราะฉะนั้นคนที่นั่งในห้องนี้ท่านนายก เทศมนตรีทั้งหลายปลัดเทศบาล คือคนที่ไม่อยากรวย ถ้าอยากรวยต้องมานั่งอยู่ตรงนี้ครับ ท่านต้องไปทำธุรกิจ มันต้องแบ่งชัดโลกมันแบ่งกันอย่างนี้ ถ้าเราเอาสองเรื่องมาปัวปันกันแล้วก็แยกกันไม่ออกเหมือนปัจจุบันเนี่ยมันก็เป็นอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นถึงไม่เข้าใจว่าทำไมเป็นกรรมการบริษัทและถึงพ้นจากตำแหน่ง เพราะเขาห้ามท่านประกอบธุรกิจในเขตของท่าน การที่พ้นเพราะเป็นการป้องกันไว้ก่อน เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่มานั่งนะฮะเป็นผู้บริหารเนี่ยจะต้องเลือกว่าจะทำเพื่อธุรกิจหรือทำเพื่อส่วนรวมทำอย่างใดอย่างหนึ่ง จะใช้วิธีคิดในการบริหารธุรกิจมาทำราชการโดยเฉพาะคิดถึง กำไรไม่ได้ครับ นี่คือสิ่งแรกที่อยากจะเรียนให้ท่านทราบบทบาทและหน้าที่ถึงจะเข้าใจว่าทำไมกฎเกณฑ์ที่ปปชออกมากฎเกณฑ์ที่บังคับใช้ ทำไม ในระหว่างที่ปฏิบัติหน้าที่กินของเขาคำเดียวก็ไม่ได้ไม่ใช่ต้อง สามพัน นะครับท่านนายก เพราะมีอำนาจหน้าที่ ยังจะไปตรวจงานตอนบ่ายเขาเชิญไปกินข้าวกรรมการตรวจรับกินไม่ได้นะครับนั่นคือเกินสินบน มันง่ายมากเพราะมีอำนาจหน้าที่อยู่ ถามว่า นะฮะ ตรวจรับงานเสร็จหมดหน้าที่ เขาพาไปเลี้ยงข้าวตอนเย็นได้ไหมไม่ได้อีกครับเพราะเป็นประโยชน์ทับซ้อน กฎเกณฑ์เหล่านี้ผมเรียนนะครับว่า ปีนี้เป็นการเริ่มต้นในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใส เรานะครับประเมินในท้องถิ่นนั้นเราประเมินอบจเทศบาลนครและเทศบาลเมืองนะครับปีนี้นะฮะที่ที่ปปทกำลังดำเนินการอยู่ในปีนี้นะครับ ทั่วประเทศเราจะประเมินว่าหลักเกณฑ์ที่มีอยู่ท่านทำตามหรือไม่ส่วนเทศบาลตำบลกับอบตกำลังคุยอยู่นะเมื่อวานพบท่าน นายกอบตนะครับท่านก็ยินดีนะครับคือประเมินในเชิงบวกว่าเราอยู่ในเกณฑ์อย่างไรนะครับ เมื่อรู้บทบาทหน้าที่แล้วจะต้องรู้กฎเกณฑ์ที่มาใช้กำกับกับการปฏิบัติหน้าที่ของท่านและมีกฎหมายปปชอะไรที่เกี่ยวข้องมั่ง นะซึ่งมีกฎหมายจากกฎหมายปปชก็มีกฎหมายอื่น ปัญหาการทุจริตในองค์กรปกครองท้องถิ่นและก็ทิศทางว่าเป้าหมายเราจะเดินไปเพื่ออะไรครับที่เหมือนขึ้นว่าโปร่งใสปลอดทุจริตเราจะเดินไปยังไง การจะเดินไปตรงนั้นนะครับ ผมต้องเรียนนะครับว่าถ้าเราต้องการโปร่งใสทุจริต อยู่ตรงไหนครับเปลี่ยนพฤติกรรมครับ เปลี่ยนพฤติกรรมครับ ถ้าเรามาสัมมนาโปร่งใสทุจริตออกไปจากนี้พฤติกรรมเหมือนเดิมมันก็เหมือนเดิมครับ ชอบกินของฟรีก็กินของฟรี ชอบเปอร์เซ็นต์ก็เปอร์เซ็นต์มันไม่ลดหรอกครับท่าน เพราะมันอยู่ตรงนั้น เปิดเทอมมาวิ่งฝากลูกยัดตังค์มันไม่ลดหรอกครับ วันจันทร์ผมจะไปประชุมกับกระทรวงศึกษาธิการแป๊ะเจี๊ยนี่ตัวสำคัญนะฮะ เราเข้าใจว่าแป๊ะเจี๊ยเป็นสิ่งปกติตู้แดงเป็นสิ่งปกติที่ตำรวจที่เราจ่ายพันห้าสองพันเป็นสิ่งปกติไม่ใช่ฮะ ตู้แดงก็คือสินบนแป๊ะเจี๊ยก็คือสินบน แต่สังคมเรามองเป็นเรื่องปกติมันถึงเป็นอย่างนี้ไงครับ เพราะมันอยู่ที่วิธีคิดเราใช้วิธีคิดมิติเดียวฮะ การคิดอย่างนี้จะเข้าใจได้อย่างที่ผมเรียนว่าจะต้องเข้าใจเรื่องกฎหมายมหาชนนะ กฎหมายธรรมดายังไม่เข้าใจนะครับท่าน เพราะการใช้อำนาจรัฐการปกครองมันเป็นใช้หลักกฎหมายมหาชนโดยเฉพาะหลัก รัฐสมัยใหม่ นะฮะ เพราะถ้าไม่มีบทบาทเรื่องนี้ประโยชน์ทับซ้อนเนี่ยเราไม่เข้าใจว่าทำไมรับเกิน สามพัน ท่านต้องรายงาน นะต่อผู้มีอำนาจแต่งตั้งถอดถอนนะครับ สิ่งที่เรียนนะครับว่าในรัฐสมัยใหม่นั้น ไม่ว่าพรบเทศบาลหรือพรบท้องถิ่นหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเป็นหน่วยงานของรัฐหน้าที่หลักก็คือ รักษาประโยชน์ส่วนรวมให้ประโยชน์ส่วนรวมครับ โดยเฉพาะท้องถิ่นนั้นเป็นหน่วยบริการสาธารณะ โรงเรียนก็เป็นหน่วยบริการให้บริการสาธารณะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีคิดของครูก็ต้องเปลี่ยนด้วย ประเภทที่ไปเอาอะไรครับ ชอบไปรับของขวัญลูกศิษย์อะไรพวกนี้มันก็ต้องเลิก อันนี้ผมพูดเหมือนเหมือนเพ้อฝันนะครับ แต่ว่าจุดมันอย่างนี้จริงๆครับ นะฮะแล้วการเลิกนั้นมันไม่เริ่มที่คนอื่นนะฮะมันเริ่มที่ตัวเรา อย่าไปหวังคนอื่นที่จะเลิกครับ นะครับเพราะฉะนั้นรัฐโดยองค์กรของรัฐหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้ดูแลรักษาประโยชน์ส่วนรวมหรือประโยชน์สาธารณะ กรณีประโยชน์ส่วนตัวกับประโยชน์ส่วนรวมขัดกัน จะต้องให้ประโยชน์ส่วนรวมอยู่เหนือ